ครับย่างปลาปะเนี่ย <laughs> อ๋อ โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยอย่าเพิ่งเอาใส่เออนี่ นี่ครับ
หลุดมือครับหลุดมือ
นี่ครับจับปลาสองมือครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ ผมสิพามาเอาปลา มาเอาปลาอยู่ทุ่งนา อยู่ จอมพระ มาครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ มาครับมาชมบรรยากาศนะครับ กำลังสิ สูบน้ำเอาปลาเนี่ย ช่วงนี้เอาเหือออกก่อนนะ
ออกหลุดโอ้ยแค่ขาดเลย
มาชมผลงานครับ มื้อนี้
ปั๊บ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  ปั๊บเดี๋ยวค่อยไปลงปั๊บปั๊บ
เดี๋ยว <laughs> เอาไอ้ตูลงก่อนเจ้า
เฮ้ยเย็นเย็น
นี่ครับ
อืม
ตัดชิ้นเล็กๆนะ
เอาหน้าบุญต้องเป็นอย่างนี้สิ
มาเบิ่งสิมานบ่บัดนี้
โอ้พี่อะไรพี่อะไร
อุปกรณ์ซ่อนปลา
ไม่ใช่หนาสูแล้วเซียนไง
นี่ครับพี่ตู่พนมไพรครับ
หนาวเย็นเนวะ
ว่าเป็นตะมานมันเลย
มามามา กำลังหมานอยู่เนี่ย หมานหมานน้ำ อ๋อไทย เจ้าของนาได้ไหมซูมเข้าไปใกล้ๆครับ
ไป บรรยากาศ
เจ้าของนาบริเวณนะครับทางงานให้งัวครับ มาครับมา ไปแต่เบิ้งที่ได้บ่เนี่ย เดินทางมาได้ใช้ภูมิคุณเนี่ย
สถานีมูลค่าห้าร้อยนะครับเด้อ มาไกลครับมาไกล
ร้านไฟร้านเขาโอ้ทางขึ้นมาใหญ่ไปมองนี้ลองน้ำมึง ได้เสร็จแล้วครับ ว่าที่เราว่าว่าจะไปเขาจะไปน้ำลงมา มันลงมาเขา ได้หลายเปอร์เซ็นต์ละ ครับกำลังเอาเรือขึ้นครับ ไม่รู้ว่าที่นี่ป่าบ่
มาครับมาสูบน้ำ เอาปลาเอาปลา ครับ ปลาลายแล้วพี่น้อง บรรยากาศอยู่ตรงนา ใกล้แห้งแล้วครับ สูบเต็มหมู่บ้านเลยครับ บรรยากาศดีเลยครับ มามา อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ มาครับ เอาปลาไง น่าสิมีแต่ปลาคอ
มันมุดเข้าไปตรงนั้นน่ะ
น้ำกำลังสิแห้งแล้วพี่น้อง
ถ้าปล่อยมันไปหายเลยน่ะ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับ ครับกำลังหาปลาคอใหญ่อยู่นะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันหายไปไสนะ
อยู่แถวนี้เลยเนอะ
น่าอีกประมาณสองโลตัวเดียว
น่าจะไปแล้วมั้ง
ว่าลงปลาไหลเห็นบ่
นี่ครับ ปลาไหลครับปลาไหล
ปลาไหลลง เข้าแก่ก็ น้ำจกมั้ง อยู่แถวนั้นเลย
นี่ครับนี่ครับเห็นไหมพี่น้องปลาปลาปลา
ปลาดุกก่อนน่าจะไปเนี่ย
เอาแล้วครับเอาแล้ว <laughs> อ๋อ โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยอย่าเพิ่งเขาใส่เออนี่ นี่ครับ
ลุกไปจับไป
มามา
จะมาดูไป
ยี่เส เด้ อ๋อ
ลงห้าตีนก่อน เอาตะกร้า นี่ไงตะกร้าน่ะ ปัดของเหล็กเว้ย
คัก ไหนพี่เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่
ตัวนึงอยู่หันล่ะห้อยตีนอยู่หันปลาดุก ไว้นึง
นี่ครับ
ไปทางนั้น
ตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่เนี่ย
ลงห้อยตีนปลาดุก
บางบ่อครับบางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มีนะครับ อันนี้ มันมันปลามันงูเนี่ย
อืม
ตรงนี้ก้อนอยู่กัน
หลุดมือครับหลุดมือ ครับจับปลาสองมือครับ เขาเรียกว่าจับปลาสองมือ เทียบเทียบ ไปนั้นมันก็ตัดตัดเลย เนาะ
อยู่ไหนเต้นไม่เห็นนะ
บุ๊ก
ไม่เห็น
นี่มันคืออะไร
ไม่เห็นไปใช่
ไปเรื่อย
ตัวใหญ่แล้วพี่ ได้ <laughs> ลุ้นครับลุ้น นี่ครับ ปลาครับ แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง สุดๆเลยครับมีแต่ปลาใหญ่ ครับย่างปลาปะเนี่ย ได้การได้การ หมดเวลาแล้ว โอเค มีแต่ตัวใหญ่ๆบ่เนี่ยเอามาย่างอะ ปลาเผาส้มตำ พี่น้อง สุดๆเลย เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
แซ่บครับ